ช่องพระบ้านสะสมพระติดมือก็จะติดใจนะครับ วันนี้ก็จะพามารับชม เหรียญหันข้างเจริญพรแสนปรารถนา หลวงปู่แสนปสันโน วัดบ้านหนองจิกอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษปี 62 ครับ รุ่นนี้ก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญหันข้างที่สวยงามมากๆเลยนะครับ มีสวมหมวก แล้วก็เป็นรุ่นที่ยังแท้ทันหลวงปู่แสนท่านได้ปลุกเสกนะครับ และรุ่นนี้ก็จัดสร้างกันหลายเนื้อก็ประมาณ 50 เนื้อครับ และทางแอดได้จองรุ่นนี้มาแบบลุ้นโชคนะครับ แบบลุ้นเนื้อลุ้นหมายเลข ก็จองมา 1 ลังนะครับ ก็จะมาให้ชมนะครับว่าลุ้นได้เนื้ออะไรบ้าง บางเนื้อก็มีลูกค้าเช่าไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือประมาณ 30 กว่าเนื้อ เดี๋ยวก็จะมาถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมกันแต่ละเนื้อนะครับ และทุกเหรียญก็ยังอยู่ในซีลเดิมๆนะครับ
Okay.
งั้นไปดูความสวยงามกันแต่ละเหรียญแบบทะลุซีลกันเลยนะครับ ไปชมกันเลย เหรียญแรกเป็นเนื้อเงินลงยาหน้ากากทองคำแท้นะครับจำนวนการจัดสร้าง 444 เหรียญ เป็นเหรียญแจกผู้จองยกลังครับ เนื้อนี้จะลงยาคุ้ยพื้นสีแดงนะครับ แล้วก็จะลงยาสีฟ้าที่ริบบิ้น ส่วนองค์หลวงปู่แสนนะครับ เป็นหน้ากากทองคำแท้ครับ มาชมด้านหลังของรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นพิมพ์หนุมานเชิญธงครับ ด้านหลังให้ชมแค่เหรียญเดียวนะครับ เพราะทุกเหรียญก็จะเป็นพิมพ์เดียวกันหมด จะแตกต่างกันตรงเนื้อครับ และด้านหลังทุกเหรียญก็จะตอกหมายเลข run number นะครับ เหรียญที่2นะครับเป็นเนื้อนวะหน้ากากเงินลงยานะครับ เหรียญนี้ก็จะแจกศูนย์จองจำนวนการจัดสร้าง 555 เหรียญ ด้านหน้าตอกโคดแจกนะครับ ลงยาหมวกเหลืองและจีวรเหลืองนะครับ เหรียญที่3นะครับเป็นเนื้อปีกเครื่องบินลงยานะครับ เป็นเหรียญแจกผู้จองยกลังจำนวนการจัดสร้าง 444 เหรียญนะครับ เหรียญนี้ลงยาน้ำเงินที่ริบบิ้นนะครับ และเนื้อนี้ตอกโคดพิเศษนะครับ แล้วก็มีฝังพลอยแดงที่จีวรสวยงามมากๆ เหรียญที่ 4 เป็นเนื้อนวะลงยาขาวโบน้ำเงินจำนวนการจัดสร้าง 555 เหรียญ เหรียญที่ 5 นะครับ เป็นเนื้อนวะหน้ากากเงินลงยาจีวรโบแดง มีจำนวนการจัดสร้าง 555 เหรียญ เหรียญที่ 6 นะครับ เป็นเนื้อนวะลงยาจีวรโบแดงนะครับ มีจำนวนการจัดสร้างทั้งหมด 777 เหรียญ เหรียญที่ 7 นะครับ เป็นเนื้อนวะลงยาจีวรโบขาวครับ มีจำนวนการจัดสร้าง 777 เหรียญ เหรียญที่ 8 นะครับ เป็นเนื้อนวะฝังพลอยขาวครับ มีจำนวนการจัดสร้าง 999 เหรียญ ฝังพลอยขาวที่จีวรสวยๆ เหรียญที่ 9 นะครับ เป็นเนื้อชุบสองกษัตริย์พื้นนาคองค์ทองครับ เนื้อนี้มีจำนวนการจัดสร้างทั้งหมด 1,111 องค์ หรือว่าตอง 1 4 ตัวครับ เหรียญที่ 10 นะครับเป็นเนื้อชุบเงินหน้าทองครับมีจำนวนการจัดสร้าง 1,111 เหรียญ เหรียญที่ 11 นะครับเป็นเนื้อชุบทองพ่นทรายมีจำนวนการจัดสร้าง 1,234 เหรียญครับ เหรียญที่ 12 นะครับเป็นเนื้อชุบเงินพ่นทรายมีจำนวนการจัดสร้าง 1,234 เหรียญ เหรียญที่ 13 นะครับเป็นเนื้อชุบนิกเกิลโบราณนะครับมีจำนวนการจัดสร้างทั้งหมด 2,562 เหรียญนะครับด้านหน้าก็จะมีตอกโคดนิกเกิลครับ เหรียญที่ 14 นะครับเป็นเนื้อฉนวนลงยาพื้นแดงโบน้ำเงิน มีจำนวนการจัดสร้าง 888 เหรียญ เหรียญที่ 15 เป็นเนื้อฉนวนลงยาขาวนะครับมีจำนวนการจัดสร้างทั้งหมด 999 เหรียญ ต่อโค้ดที่จีวรนะครับและก็ลงยาที่โบแดงสวยๆเหรียญที่ 16 นะครับเป็นเนื้อฉนวนลงยาฟ้านะครับมีจำนวนการจัดสร้าง 999 เหรียญ ลงยาริบบิ้นแดงครับมีต่อโค้ดที่จีวร มาชมเหรียญที่ 17 นะครับเป็นเนื้อฉนวนหน้ากากฝาบาทมีจำนวนการจัดสร้างทั้งหมด 1,500 เหรียญครับ เหรียญที่ 18 นะครับเป็นเนื้ออาปาก้าฝังพลอยแดงมีจำนวนการจัดสร้างทั้งหมด 333 เหรียญครับ พลอยแดงสวยๆเลยครับสร้างน้อยมากๆครับ เหรียญที่ 19 นะครับเป็นเนื้ออาปาก้าหน้ากากทองทิพย์ครับมีจำนวนการจัดสร้างทั้งหมด 999 เหรียญ เหรียญที่ 20 นะครับเป็นเนื้อทองแดงรมดำหน้ากาก3กษัตริย์นะครับสวยมากๆเลยมีจำนวนการจัดสร้างทั้งหมด 999 เหรียญครับ เหรียญที่ 21 นะครับเป็นเนื้อทองแดงรมดำหน้ากาก2กษัตริย์นะครับ เนื้อนี้ก็มีจำนวนการจัดสร้างทั้งหมด 1,111 เหรียญหรือจำนวนการจัดสร้างตอง 1 4 ตัวครับ
Okay.
มาชมเหรียญที่ 22 นะครับเป็นเนื้อทองแดงรมดำหน้ากากฝาบาทมีจำนวนการจัดสร้าง 1,499 เหรียญ เหรียญที่ 23 เป็นเนื้อทองแดงรมดำหน้ากากทองขาวครับมีจำนวนการจัดสร้าง 1,499 เหรียญหน้ากากทองขาวสวยเหมือนเนื้อเงินเลยครับ เหรียญที่ 24 นะครับเป็นเนื้อทองสัตตะลงยาน้ำเงินมีจำนวนการจัดสร้าง 888 เหรียญลงยาพื้นน้ำเงินริบบิ้นแดงจีวรหมวกเหลืองสวยๆชมเหรียญที่ 25 นะครับเป็นเนื้อทองสัตตะหน้ากากทองแดงลุงครับมีจำนวนการจัดสร้าง 1,499 เหรียญ เหรียญที่ 26 นะครับเป็นเนื้อทองสัตตะหน้ากากทองฉนวนนะครับมีจำนวนการจัดสร้างทั้งหมด 1,499 เหรียญเนื้อนี้สีหน้ากากกับสีพื้นอาจจะกลมกลืนกันไปหน่อยนะครับ
Okay.
มาชมเหรียญที่ 27 นะครับเป็นเนื้อทองสัตตะไม่ตัดปีกฝังพลอยแดงครับมีจำนวนการจัดสร้าง 1,999 เหรียญ ตอกโคด9รอบแล้วฝังพลอยแดงที่จีวรสวยๆมาชมเหรียญที่ 28 นะครับเป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งหน้ากากทองทิพย์ครับมีจำนวนการจัดสร้างทั้งหมด 1,111 เหรียญครับ เหรียญที่ 29 นะครับเป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งพื้นขาวลงยาจีวรมีจำนวนการจัดสร้างทั้งหมด 1,111 เหรียญ เหรียญที่ 30 ครับเป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งไม่ตัดปีกคดพิเศษนะครับ มีจำนวนการจัดสร้าง 2,562 เหรียญ มาชมเหรียญที่ 31 นะครับเป็นเนื้อตะกั่วลงยาน้ำเงินพิเศษครับมีจำนวนการจัดสร้าง 888 เหรียญตอกโค้ดพิเศษที่จีวรครับ เหรียญที่ 32 นะครับเป็นเนื้อตะกั่วหน้ากากทองแดงฉนวนมีจำนวนการจัดสร้าง 999 เหรียญเนื้อนี้สวยคลาสสิกเลยครับ เหรียญที่ 33 ครับเป็นเนื้อตะกั่วหน้ากากทองทิพย์มีจำนวนการจัดสร้าง 1,500 เหรียญ เหรียญที่ 34 เป็นเนื้อตะกั่วหน้ากากทองแดงมีจำนวนการจัดสร้าง 1,500 เหรียญ เหรียญที่ 35 เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟหน้ากากเงินมีจำนวนการจัดสร้างทั้งหมด 888 เหรียญครับ เนื้อนี่เป็นหน้ากากเงินแท้นะครับ มาชมเหรียญสุดท้ายนะครับเหรียญที่ 36 เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟเจาะห่วง 4 โค้ดครับมีจำนวนการจัดสร้างทั้งหมด 999 เหรียญด้านหน้าเหรียญก็จะมีต่อโค้ดทั้งหมด 4 โค้ดนะครับ และนี่ก็คือหน้ากล่องของเหรียญเจริญพรแสนปรารถนาหลวงปู่แสนประสันโนวัดบ้านหนองจิกนะครับกล่องใหญ่นั้นนะครับก็จะเป็นเหรียญแจกศูนย์จองกับเหรียญแจกยกลังนะครับส่วนกล่องเล็กก็จะเป็นเหรียญแบบแกะรุ่นโชคและตอนนี้ทางช่องทางเพจนะครับก็ได้มีเก็บอยู่จำนวนหนึ่งนะครับเพื่อนๆท่านใดสนใจบูชาก็ทักเข้ามาได้นะครับสภาพสวยสมบูรณ์ทุกเหรียญนะครับอยู่ในซีลเดิมๆยังไม่ได้แกะให้โดนอากาศครับและรุ่นนี้ก็ถือได้ว่าเป็นรุ่นเจริญพรบนอีกรุ่นหนึ่งของหลวงปู่แสนนะครับน่าเก็บมากๆอนาคตสดใสท้ายคลิปมีเบอร์ ID Line และเบอร์โทรให้นะครับสนใจติดต่อมาสวัสดีครับ